แปงออสมีมาต่อยสู้ออีหอยเยอาซาน
เยอาเซงอ่า
อ่าอีบัวถอดน้ำตอนนะเหี่ยย้อนน้ำหลัง
หวยหกหลางไฟปักไปไฟฮะปักคาว่า
หวยหกหลังนี่ ปังค้าปังค้า
ปักคาปักคาหลัง
อุตส่าห์นะเป็นปังค้าแต่ว่าเราย้ายจากห้วยหกอ่าเลยก็เลยเปียวเหยียนน้ำตอปังค้าก็เลยว่า มาอีน้ำบัว
อ๋อไม่หวยหกสาวปักคา
ห้วยหกสาวปังค้า อีสานบัวเยี่ยมน้ำตอนนะเป็นบ้านหรือก็ล่างโก
มึงเจ๋
หลัง
ล่างโกเนี่ยเป็นว่า
หลังเจียวหลังเจียว
มึงเจ๋ล่างเตี้ยล่างเตี้ยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
กับพ่อใหญ่บ้านเนี่ยบ้านพ่อใหญ่บ้าน
เอาใช่เหรอโอเค
อ่า อ่าอ่า
อันนี้ก็ต้องดูว่าคอยโพลใหม่กันนะ
อ่าโอเค
คอยโพลใหม่กันนะ
ฮันนาบัวต่อเจ๊มีบัวต่อ
สวัสดีครับ ครับ อยู่หันตะเลย
นายน้องเจ้าอ่าอ่า
แอบว่า
โอเค
ฟาเจียฟาเจียก็เยอะฟาเจีย
อีสานอีฮอนนะอีบัวตานะงานแต่งของหรือว่าหมอฟาร์มอ๋อหมอฟาร์มฟาร์มเสี่ยว
หมอฟ้า ฟาร์มเสี่ยว
ฟาร์มเสี่ยวไส้เจ้า
อ่าลูกชายลูกชายหนีตอนเนี่ยตอน
เยเนตอนนี่ตอนเยหรือว่าหรือก็งานตองจาตองจาตองจาอ๋อฮันนาบัวต่อจะมีบัวต่อมีหมั่งในบริเวณงานดังอ๋อ
ตองจ้า แต่เรา
กาจะเต้า
โอเค โอเค
อืม
ได้ตอนนั้นตอนที่ใต้บัวอีสานนเยี่ยมหน้างานเนี่ยโซตะสวยเนี่ย
อ่า ในในบริเวณหน้างานแล้วก็ซุ้มซุ้มประตู
อ่าในบริเวณหน้างาน ซุ้มประตูเข้างานอ่า
ซุ้มประตูซุ้มประตูเข้างานโอเค
เปลี่ยนว่าแต่ตรงนั้นนะเป็นตรงสิงเจ้านะนะเมียนซ้ำก็นะ
อ่าถือว่าเป็นงานเป็นน้ำน้ำยินน้ำหวยนะเว้ยเป็นงานระดับระดับจังหวัดของของบัญเมียนเลย
อ่าถือว่าถือว่าใหญ่
อ่า ศูนย์อะไรก็ใต้เมียนหมดต่อเสียโป้งไฟเหล่าใต้
เยี่ยมอเมริกาอย่ามา
อเมริกาใต้ช้ำ
อ่า
ประเทศจีนจะไป
เวียดนามหรือที่อ่ะเวียดนามเวียดนามอ่าเวียดนามเวียดนาม
เวียดนามอย่ามายุนนามยุนนาม แล้วก็เดี๋ยวว่า
มา ไอ้มาเฮีย
ไอประเทศลาว
แต่ลาวอย่ามา
อ่าอย่ามาเรียนนะไทยเตะเกือบทุกจังหวัด
อ่า โอเค
น้ำน้อมเดี๋ยวว่าแสงอ่าน้องแสง
เสียน้ำแซงนะไต่กับทุนนะ
ฮันดาบตอยแย่มังนะก็ยอนะ
อ่า
ก็ยอเนี่ย
แต่บัวต่อบัวมีหมังสาเสียด้วย
อีสานเตนะนะนะอีสานให้ผมบังกันเต
อ่าหมังกานะปู
เตนะเยี่ยมนะนะให้น้ำหลังตาอ๋อต่อบัว
ถ้าบัวสัมภาษณ์กันดูว่าใต้เยี่ยมหาดอก
อ่าอ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนสวัสดี
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
อีสานเตนะอีสูงนะนะเป็นอิว
เอ๊ะ
iu-Mienh เสงอ๋อ iu-Mienh เสงอ่า
อ่าในอีตรงนั้นเป็น iu-Mienh เสีย
iu-Mienh เสีย
เออซองนะฮะ
อ่าโอเค
เอาเอาสกอปเปลี่ยนไหม
ไอ้บัวบัวเหี่ยวยังบัว
อ่ากองกองความในใจกองกองกองความในใจ
ดีใจก็อีฮอยดูปวดตัวเป็นๆออกนักร้องบัว iu-Mienh ออกเซ
อ่าคณะบวชเมียนฟังคณะเตียงตัวเอาหมังใช่ไหม
โอ้ยช่วยหล่อๆแย่
อะไรตีเท้าอะไรตีเท้า
ไอ้ไม่แบ่งซ้ายแบ่งแบ่งแบ่งซ้ายยังไฟ
อันนั้นจุตาเทียมติ้วจิ้วติ้วพวกวางอ่ะ
ถ้านั้นหนองหนองหนองไห้ฮะนะความรู้สึกตายน้ำงานหนองเหี่ยวยังไฟหนองเหี่ยวแบบความรู้สึกแบบ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไง
ม่วนก็บัว
ฮะ
เส้นวันเจียปากค้านะบ่กิงทุ
อ่านเนี่ยเที่ยวจริงนะ
เยี่ยมน้องหลังตาเยี่ยมน้องหลังตา
เอาไว้ยังไม่อยู่อ่ะ
เออไม่ยอมเมียโดนะไม่ยอมเมียเนาะอ่า
อะไรนี่ครับ ไม่ยอมเมียอ๋อ
เอาแต่เสียนะอ๋อเจ้าสาวยี่เสียอ๋อเจ้าสาวยี่เสียโอเค
โอเค
ท่านเอาไว้มังกะตีตีเต้าอ้อมาแต่ก็แค่ตาย
กันจะตายกันจะตาย
ก็แค่เออเออ
เฮียวยี่ตู้ ตู้บวงอ๋อยี่ตู้บวงแองนงเฮียวว่าอาจารย์ต่อยเมียนมัวต่อยเหลียจุ้งตายเทงเฮีย
ดูบอกดูบอก อืม
ในเบื้อหลังจางเมียนกิเจเจ็บตาเปียตาตายซอยเจงอ๋อ
โอ้ตรงเหี่ยวติ่งอ่ะ
อ๋อ
นงเฮียวติ่งอะ
น้ำหนังโอ้ตรง
อ๋อโอเค
ข้างในนายกำว่าปล่อยเมียนช้ำเนี่ยแฟนช้ำ
ตรงเหี่ยวชับ โอ้
โอ้ทำเจียยังอ่าแล้วก็มิงมิงมิงหวยมีงานเจียน้ำหวยเจียงานแค่ปวงเจียเมียนมาต่อยโดนในซ้ำ
นะทำเดี๋ยวไหนตรงเหี่ยวอ่ะอ่ะเดี๋ยวไหนตรงเหี่ยว
กินในซ้ำ มันก็ได้ไทยแต่เมียนอ้ออเมริกาเมียน
อาเมียน เวียดนามเมียน
จีนเมียน
ไปก้องเหรอไม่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 โอเค
เวียดนามอยู่นะจีนอย่าไม่อ่า
ได้เลยมา
อย่าเล่าอย่าไม่
อ่าอ่าลาวอย่าไม่อ๋ออ่าพม่าแต่ไม่
เออพม่า
มาเมียน
อ่า
ไทยใหญ่นี่
ไทยใหญ่อย่าไม่อ๋อเจริซอยอย่าไม่อ่า
อ๋อ แล้วเฮอย่าไม่
จาริซออย่าไม่
แออเหลียวแองนะดูว่าบ่มีเงี้ยไทยเตะเสียน้ำแสงออกเสียน้ำจังหวัดตายได้จริงอ่าถ้าตำได้ถือว่าพลาด
อ่า
ใต้ใต้อีสานเหนือมาหมด
อ่า อ่าโอเค
โอเคค่ะ
ทุกทุกอาชีพอ่า
ทุก
มาหมด
อืมมันก็เมียนเป็นเมียนจม
สายงาน
เลย
ตายจริงเมียนงอกอย่ามา
เมียนกันนะ เมียนงอกเมียนควาย
เมียนเมียนเป็นเมียนโจมีห้อยบัวปีนหางแดงโอ
อ๋อไปห้างเสียอ๋ออ่า
บัวไม่แบ่งชนชั้นอ๋อ
โอเค
ฮันน่ะโอเคฮันน่ะเทโทษแรงติง
คนชั้น
อะไรที่ซ้ำปุ่นนี่ด้วยมันรับแขกดังอ่ารับรับซิบแขกดังแตะบนหมากกันเลยเนี่ยมาให้ยุ่งอ่ามาให้ยุ่งปุ่นด้วย。
เลย อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับครับ อาจิบแค่ฮันน่ะ